จากตัวอย่างที่สิบแปดนะคะ เราใช้การนำสังยุคมาคูณเข้าและหารออกนะคะแต่สำหรับบางฟังก์ชันนั้นเนี่ยการเปลี่ยนรูปเพียงครั้งเดียวอาจจะไม่เพียงพอนะคะบางกรณีเปลี่ยนรูปไปแล้วก็ยังหาค่าลิมิตไม่ได้อีกนะคะและบางกรณีเนี่ยอาจจะหาค่าลิมิตได้โดยการหาลิมิตซ้ายและลิมิตขวาของฟังก์ชันนะคะแล้วตรวจสอบว่าลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาเนี่ยเท่ากันหรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนเลือกใช้ตามความเหมาะสมนะคะต่อไปเราไปดูตัวอย่างที่สิบเก้า ตัวอย่างที่สิบเก้าบอกว่า จงหาลิมิตของ รากที่สองของ x กำลังสองบวกหนึ่งลบหนึ่งหารด้วยรากที่สองของสามลบรากที่สองของ สอง x กำลังสองบวกสามนะคะเมื่อ x เท่าใกล้ศูนย์นะคะ คำว่ารากที่สองครูขอเรียกว่า root ก็แล้วกันนะคะเพื่อสะดวกแก่การอสอนนะคะเพื่อความรวดเร็วแต่คำว่า root ในที่นี้จริงๆแล้วใช้กับ ใช้กับรากที่สองไม่ได้เพราะ root เนี่ยมันแปลว่ารากเฉยๆนะคะแต่ขออนุญาต พูดย่อๆว่า root ก็แล้วกันนะคะในการอธิบายโจทย์ข้อนี้ ลองมาดูวิธีทำกันนะคะ นักเรียนสังเกตฟังก์ชันที่อยู่ในโจทย์จะเห็นว่าเป็นลักษณะของการบวกลบกันของรากอีกแล้วนะคะซึ่งครูบอกว่าถ้าเราเห็นโจทย์เนี่ยที่เป็นลักษณะการบวกลบกันของรากให้เราใช้ความรู้เรื่องสังยุคนะคะก็คือนำสังยุคของมันเนี่ยมาคูณเข้าและหารออกนะคะทีนี้ปรากฏว่าฟังก์ชันเนี่ยที่เป็นลักษณะของการบวกลบกันของรากเนี่ยมีทั้งด้านบนและด้านล่างเลยนะคะเพราะฉะนั้นในข้อนี้เราอาจจะนำสังยุคมาคูณเข้าและหารออกเพียงครั้งเดียวไม่พออาจจะต้องทำหลายครั้งนะคะเดี๋ยวเราจะเอาสังยุคของเศษมาคูณเข้าและหารออกก่อนนะคะแล้วดูว่า มันใช้ได้หรือเปล่าถ้าส่วนยังเป็นศูนย์อยู่เราก็อาจจะทำวิธีเดียวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะนำสังยุคของ root x กำลังสองบวกหนึ่งลบหนึ่งซึ่งสังยุคของมันก็คือ root x กำลังสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะเปลี่ยนจากลบตรงนี้เป็นบวกนำมาคูณเข้าและหารออกเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เท่ากับลิมิตของ root x กำลังสองบวกหนึ่งลบหนึ่งหารด้วย root สามลบ root สอง x กำลังสองบวกสามคูณด้วยสังยุคของตัวเศษนะคะนั่นก็คือ root x กำลังสองบวกหนึ่ง บวกหนึ่งนะคะเปลี่ยนเครื่องหมายตรงกลางจากลบกลายมาเป็นบวกนะคะหารด้วย ตัวเดิมก็คือ root x บวก root x กำลังสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะนำสังยุคมาคูณเข้าและหารออก ค่าที่ได้ของฟังก์ชันจะมีค่าเท่าเดิม แต่รูปจะเปลี่ยนไปนะคะ จากนั้นเราใช้ความรู้เดิมก็คือ root root a ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ a เพราะฉะนั้น root ของ x กำลังสองบวกหนึ่งคูณกันสองครั้งก็จะมีค่าเท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่งนั่นเองนะคะสองวงเล็บนี้เนี่ยเมื่อคูณกันเนี่ยจะกลายเป็นสูตรผลต่างกำลังสองเพราะฉะนั้น root x กำลังสองบวกหนึ่งลบหนึ่งคูณ root x กำลังสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะจะได้เท่ากับ ข้างบนนะคะจะได้เท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่ง root หาย ลบด้วยหนึ่งกำลังสอง นะคะ นี่คือสูตรกำลังสองสมบูรณ์ เอ่อโทษนะคะนี่คือสูตรผลต่างกำลังสอง เฮ้ยขอ